ก็คิดแค่ว่าแบบ เขาคงมาชอบเราเหมือนกับว่าที่เขาชอบศิลปินคนอื่นแหละ ที่แบบว่า ปีนี้มาเดี๋ยวว่าปีไหนปีใหม่มาเดี๋ยวเขาก็ไปหาคนใหม่เงี้ย อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เพราะผมรู้สึกว่ามัน ตอนแรกรู้สึกว่าทุกคนคงเป็นแฟนคลับรายการเหมือนที่ผมเคยเป็นแหละที่แบบเอ้ยชอบดูเดอะสตาร์ดูแล้วสนุกอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าแบบ ไม่ได้คิดว่าจะมา ไม่ได้คิดว่าจะมาแบบ ทำงานหรือทำอะไรด้วยใจให้ขนาดเนี้ยฮะ ดีใจมาก เมื่อวานก็มา แล้วก็เห็นแบบคนที่เขาอยู่เบื้องหลังอะที่เขาแบบ ยอมเหนื่อยให้ ยอมเหนื่อยให้ซึ่งแบบเขาไม่ได้อะไรตอบแทนโดยซ้ำแบบ ผมก็แค่มาร้องเพลงหรือว่าอะไรอะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนด้วยอะไรตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันมีค่ามากนะครับ มันจะมีอาจมีบางช่วงที่ ผมไม่ได้ใส่ใจหรือว่าอะไรเงี้ยนี่ก็พูดตรงๆเนาะ อาจจะแบบ ทำอะไร ส่วนตัวเยอะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ผมไม่รักทุกคนนะครับแต่ว่า ผมรักทุกคนมากนะครับแล้วก็ ขอบคุณตลอดเวลาเลย ดีใจมากที่แบบ บางทีผมอาจจะทำตัวไม่ดีอย่างเงี้ย ก็เหมือนจะทิ้งผม <laughs> ก็ไม่ทิ้งเนาะ ก็ยังมาให้เห็นอยู่ตลอด อาจจะไม่ได้พูดงี้ ตามงานต่างๆแน่นอนเงี้ยแล้วแบบไหนๆปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็ขอพูดหน่อยที่แบบ ความรู้สึกในใจจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่บ้านด้วย ที่แบบ ผมรู้ตัวว่าผมเป็นเด็กไม่ได้เป็นเด็กดีเลยอะ ไม่ได้เป็นเด็กดีเลยจริงๆอะ แต่ว่าก็อดทนกับผมที่เลี้ยงผมมา ป้าหนึ่งคงเหนื่อยกับผมบ่อยอะ หรือว่าย่ากับกงที่ทำให้หนักใจ ทุกเรื่องอะครับ แต่ผม ก็จะไม่สัญญาว่าผมจะดีขึ้น เพราะผมไม่รู้ผมทำได้หรือเปล่า แต่ว่า ก็จะทำทุกวันให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดนะครับ หวังว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้อีก หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีก